Double love love love
จะบันรักให้เธอ
Double kiss kiss kiss
ขอมันหอมให้เธอ
มาเลยมาอ่ะไอไอไออ่ะไอไอไอ
มาหอมสักที
Double love love love
มาบันรักให้กัน
Double kiss kiss kiss
Kiss กันคนละที
อย่ามัวคิดอ่ะไอไอไออ่ะไอไอไอ
Oh baby double love
Double love love love
จะบันรักให้เธอ
Double kiss kiss kiss
ขอมันหอมให้เธอ
มาเลยมาอ่ะไอไอไออ่ะไอไอไอ
มาหอมสักที
Double love love love
Double หอมกับ Ice นะครับ ส่งคลิปท่าเต้นเพลง Double Love เข้ามานะครับ ที่คุณคิดว่าสนุกแบบ Double เข้ามาเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แบงค์แชนแนล ที วี แล้วมาดูซิว่าใครจะมีท่าเต้นที่ Double หอมมากกว่ากัน
นานสองนาน วิ่งตากันนานๆให้สู้ซ่า